วิถีชีวิตลุ่มน้ำโขง เชื่อมโยงวัฒนธรรมอันล้ำค่า ปูนาคา ย่านาคี รวมของดีมะเดื่ออุทุมพร เที่ยวชุมชนยลวิถีบ้านเดื่อหนองคาย กินดี อยู่ดี รับพลังดี ยลวิถีลุ่มน้ำโขง ชุมชนบ้านเดื่ออยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขง หมู่บ้านแห่งวิถีวัฒนธรรมไทยลาว มีอัตลักษณ์ชุมชนที่โดดเด่น มีตำนานความเชื่อผูกพันกับสายน้ำ ไหลเลี้ยงทุกชีวิต เป็นวิถีวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์ น่าสัมผัส ชาวชุมชนได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มท่องเที่ยววิถีชุมชนบ้านเดื่อ เพื่อพัฒนาให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวกระจายรายได้ด้วยวิถีวัฒนธรรม มีนักเล่าเรื่องปราชญ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่จะนำพานักท่องเที่ยว เปิดประตูสู่อีสาน ดินแดนแห่งพญานาค บอกเล่าเรื่องราวของชาวบ้านเดื่อ ชุมชนบ้านเดื่อได้รับการรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวจากกรมการท่องเที่ยว สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกฤดูกาล มีที่พักโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐาน เดินทางได้สะดวกสบาย ชาวชุมชนร่วมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อดูแลนักท่องเที่ยว เสมือนเป็นเพื่อนพี่น้องลูกหลานคนบ้านเดื่อด้วยกัน ภูมิทัศน์ของบ้านเดื่อเป็นแนวยาวติดริมฝั่งแม่น้ำโขง มองเห็นริมฝั่งสองประเทศไทยลาว ผู้มาเยือนจะได้สัมผัสวิถีการเกษตรและการประมง คนบ้านเดื่อมีอาชีพเลี้ยงปลานิลกระชังตลอดริมฝั่งโขง เปรียบเสมือนท้องพญานาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ ชมเรือโบราณแก้วคูณเมือง เรือในตำนานของชาวบ้านเดื่อ ที่แสดงถึงความรักความสามัคคีของคนในชุมชน มีศิลป์โบราณล้านช้าง ศิลปะช่างยวน ท่านจะได้โอบกอดธรรมชาติ ต้นมะเดื่อยักษ์ อายุกว่า หกร้อย ปี เป็นสัญลักษณ์ของชาวบ้านเดื่อ ใครที่มายนวิถีบ้านเดื่อ จะได้สัมผัสวิถีวัฒนธรรม ผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยว ทั้งการพับกระทงสมมาสักการะวัดใต้น้ำ พับนกใบลาน ขอพรพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ล่องเรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชมริมฝั่งแม่น้ำโขง มูเตลูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดพังโคน ใช้วัสดุธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการมัดย้อมผ้าสีมะเดื่อ เพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างรายได้ให้กับกลุ่มทอผ้า และกลุ่มที่ปลูกต้นมะเดื่อ ลงมือทำสบู่มะเดื่อ เก็บดอกไม้มาทำของที่ระลึก ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน สัมผัสชีวิตติดมะเดื่อ ต้นไม้ประจำหมู่บ้าน ได้ชื่อว่ามะเดื่ออุทุมพร เป็นดั่งขุมทรัพย์ทองคำของชาวบ้านเดื่อ ที่ใช้ประโยชน์ในการย้อมผ้า ปรุงอาหาร แปรรูปผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ทำให้มีการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ประจำถิ่น เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร มะเดื่อทุกต้น หล่อเลี้ยงชุมชนอย่างยั่งยืน ตลอดริมฝั่งแม่น้ำโขงแถบบ้านเดื่อ มีการทำอาชีพเลี้ยงปลากระชังจำนวนมาก โดยสายน้ำโขงที่ไหลพาดผ่าน ทำให้ปลาได้ออกกำลังกาย จึงเรียกว่าปลานิลฟิตเนส เนื้อแน่น รสชาติดี ทำให้ปลานิลกระชังแม่น้ำโขง ได้รับการขึ้นทะเบียน จี ไอ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ร้านเชฟชุมชนบ้านเดื่อ จึงนำมาสร้างสรรค์เมนูเลิศรส ทั้งปลาเผา เมี่ยงมะเดื่อปลานิลทอดสมุนไพร และเมนูไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ เมนูปลาจุ่มบ้านเดื่อ นอกจากนั้น กลางลำแม่น้ำโขงบ้านเดื่อ ยังเป็นพื้นที่ในการเล่นกีฬาซับปอร์ต กีฬาที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ดึงดูดคนรุ่นใหม่มาเที่ยวชุมชนยลวิถี ชนบ้านเดื่อ มนต์เสน่ห์แห่งลุ่มแม่น้ำโขง ท่ามกลางความสงบเงียบ โอบล้อมด้วยธรรมชาติอันงดงามและอุดมสมบูรณ์ วิถีชีวิตแห่งสายน้ำ มีประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ผู้คนมากล้นด้วยน้ำใจ นี่คือความสุขที่ควรมาสัมผัส เที่ยวบ้านเดื่อไม่น่าเบื่อ มายลวิถีที่นี่ เมืองพญานาค